อ่ะ ขอกราบสวัสดี สวัสดีงามๆพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีงามๆแฟนคลับเนาะ รูปแบบแนวทางวันนี้แต่ละสำนักแต่ละหม่องแต่ละบอล ก็ เริ่มทยอยครับพี่น้อง เอฟ ซี เริ่มทยอยออกมาหาบ่ได้กันสนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี เอาง่ายๆว่า เลขมีกระแสมื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ เก้าสาม เก้าสาม เก้าสอง สองหนึ่ง ซื้อบ่ได้ครับ เอฟ ซี นะ เอาง่ายๆว่าเลข เลขที่มีกระแสตอนนี้แหละครับ ก็คือหลายคนหลายคนว่าซื้อบ่ได้แอดซื้อบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่าเดี๋ยวแอดสิพาแฟนคลับแฟนช่องไปสรุปแต่รูปแบบแนวทางแต่ละสำนักว่า มี สำนักใดให้แนวทางตัวใด สำนักใดให้แนวทาง ชุดใดแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดสิพาไปสรุปตัวเลขแนวทาง ก่อนอื่น ก่อนอื่นพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ ถ้าผู้ใด ซื้อเลข เก้าสาม เก้าสองเอาง่ายๆว่าพี่น้อง เอฟ ซี เลขที่มีกระแสในงวดนี้ล่ะ ก็คือ เลขของใน แม่หลวงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ซื้อบ่ได้ เฮ็ดจังไดแอดบ่ ไปทางไหนพี่น้อง มีทีเด็ดกว่านั้นอีกมื้อนี้ แอดคิดว่า บ่น่าสิทันออกพี่น้อง เอฟ ซี เด้อบ่น่าสิทันออกหรือว่าถ้าผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจนำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าผู้ใดซื้อบ่ได้ เฮาสิไปซื้อตัวใดล่ะแอด <coughs> สำหรับรูปแบบแนวทางความฝันแอดพี่น้อง เอฟ ซี แอดอันนี้นะฝันเกี่ยวกับรถคันขาว เกี่ยวกับรถคันขาวเด้อพี่น้องเด้อ ทะเบียนเจ็ดสามห้าศูนย์ ฝันรอบแรกฝันว่า งูนั่นเต็มรถอาญาพี่น้องเปิดขึ้นมาเปิดท้ายขึ้นมานั่นงูเต็มรถอาญาอยู่พี่น้อง ทะเบียนเจ็ดสามห้าศูนย์แต่ว่ามีแต่ว่าได้พี่น้อง บัดนี้ งูแน่นๆมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องในความฝันว่าเจ๊เอียงนั่นสิพาพาไปตลาด พาไปตลาดแล้วบัดนี้ สิเปิดเอากะหล่ำถุงกะหล่ำนะพี่น้องถุงกะหล่ำนะใส่ท้ายรถ ว่าสิเปิดเอาถุงกะหล่ำนะใส่ท้ายรถ เผอิญเปิดขึ้นมาพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่งูตัวใหญ่ๆบักใหญ่เลย เต็มท้ายรถอยู่ ก็เลยสะดุ้งตื่น พากันมาตีความฝันพี่น้อง ตีไปจังได๋ก็ตีบ่ออก ตีไปจังได๋ก็ตีบ่ออกตีความฝันนะ งูขึ้นรถก็สิบ่แม่นป้ายทะเบียนนั่นบ่ซั่นดอกในความฝันในความคิดแต่ว่าก็ ก็ยังบ่ทันกล้าเว้าผู้ใดฟัง บัดนี้เป็นคืนวันพระพี่น้อง จุดธูปเลย แอดเกิดความสงสัยเนาะ จุดธูปเลยขอปู่อ่ะ ปู่อั่น ลูกพากันโง่หลายปู่ซั่นดอก โง่เขลาเบาปัญญาแห้งตีบ่ออกดอกมีคันสิให้ฝันเกี่ยวลักษณะแนวนี้ แปลบ่ออกก็เลยว่าสินะ บัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี คืนที่สองมาฝันเกี่ยวงูอีก เกี่ยวงูขึ้นรถคันนี้ล่ะอีก แต่ว่า งูตัวนั้นน่ะบ่พี่น้องเป็นงูเหลือมตัวบักใหญ่เลยพี่น้องงูเหลือมตัวบักใหญ่เลยนอนเอดเลดขดอาดลาดอยู่ในหั่น มีไข่ อยู่ห้าหน่วย มีไข่อยู่ห้าหน่วยพี่น้อง แล้วนั่นเอาปากแล้วนั่นคล้ายๆว่าไปเลียไข่แล้วน่ะ ไปเลียไข่ งูน่ะ เอาปากแล้วไปเลียไข่ ห้าหน่วยน่ะ ก็เลยว่าโอ้ยถ้าเป็นอันนี้ตีง่ายๆเลยพี่น้องตีง่ายๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเอาตีออกเอา แบบแนวทางของแอดพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าว่าผู้ใดซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดซื้อเลขมีกระแสในงวดนี้ ซื้อบ่ได้ แอดมีชุดพิเศษ ชุดนี้ว่าที่เด็ดเลยล่ะงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานนี้ ไปนอนอยู่หน้าพี่น้อง ไปนอนอยู่หน้าฝันเกี่ยวกับงูได้ได้เจ็ดห้าศูนย์มา ฝันเกี่ยวกับงูนั่น ตีออกแล้วพี่น้อง ได้เจ็ดห้าศูนย์มา พี่น้องมากนั่นบ่ เจ็ดห้าศูนย์ แต่ว่า เมื่อวานนี่ไปนอนอยู่หน้าพี่น้อง ไปทำความสะอาดหน้าสิเกี่ยวเข่าแล้วเด้ สิเกี่ยวเข่าแล้ว ก็เลยไปนอนอยู่หน้า เผอิญเผลอหลับ เผลอหลับไปบัดนี้มันเป็นคือบ้านสมัยเก่าไหมพี่น้องบ้านที่เขาเฮ็ดกระต๊อบไหมเขาเอากระต๊อบปลูกเป็นหลัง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 ไปไหมพี่น้อง เอากระต๊อบปลูกเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังไป บัดนี้ นี่พ่อใหญ่หนึ่งห้องบอกมาว่า ฟังดีๆเด้อพี่น้อง ฟังดีๆเด้อพี่น้อง มึงเสียกูบ่ มึงเสียกูบ่มึงเสียกูบ่มึงเสียกูบ่ว่าเลขสิออกศูนย์หกเราว่า หกศูนย์ศูนย์หกให้สู้ฟ้าไปซื้อเอาเราว่ามึงเสียกูบ่มึงเสียกูบ่เราว่า ศูนย์หกหกศูนย์พี่น้องเขาห้องบอกมาบ้านอยู่ไหนที่หน้าห้องบอก <coughs> แอดเองแล้วหูเมื่อขึ้นหูเมื่อขึ้นโอ้กูฝันตัวนี้ว่าซั่น แนวทางความฝันเนาะ ก็รูปแบบแนวทางครับพี่น้องผู้ใดซื้อบ่ได้มื้อนี้ให้มาฟังเบิ่งทางนี้ซะก่อนพี่น้องไปพิจารณาเอามักน้ำแอดบ่เด้อเดี๋ยวแอดสิเอาภาพไปเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่เนาะ นี่พี่น้อง นี่ มักน้ำแอดบ่ซั่นเด้ ผู้ใดมักน้ำแอดบ่ นี่ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ของแอดเองเลยล่ะ ถ้าผู้ใดซื้อ เก้าสองเก้าสามสองหนึ่ง หรือว่า มีกระแสในมือนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ซื้อบ่ได้ <coughs> ลองไปพิจารณาตัวนี้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ <coughs> ฝากไว้เป็นแนวทางตรวจจัดก่อนหมู่เลยเด้เอาของเจ้าของลงให้มุกพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไปหาโลดเด้ รูปแบบแนวทางครับพี่น้องงูขึ้นรถคันนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดสามห้าศูนย์ทะเบียนเต็มเด้พี่น้องทะเบียนเต็มจะเป็นลักษณะนี้นี่เจ็ด สามห้า ศูนย์นี่ทะเบียนเต็มมันจะเป็นลักษณะแนวนี้ ที่ว่างูขึ้นรถสองมือซ้อนๆน่ะพี่น้อง แต่ว่า เราพากันตีบ่ออก ตีบ่ออกมือหลังมาขึ้นวันพระเรามาฝันซ้ำ ฝันเสี่ยวฝันซ้ำว่างูน่ะขึ้นรถงูเหลือมตัวใหญ่เลยงูเหลือมน่ะ เกือบเต็มรถอาญาหมดละแล้วเล่าเลี่ยไข่เราพี่น้องไข่เรามีไข่อยู่หาหน่วย แล้วเราก้มเลี่ยแอดเองแล้วพากันไปตีเจ็ดห้าศูนย์ จังนี้ เจ็ดห้าศูนย์หมู่บ้านนี่ผีห้องบอกพี่น้องผีห้องบอก ศูนย์หกหกศูนย์หมู่บ้านนี่มันก็เลยกลายเป็นว่ารูปแบบแนวทางงวดนี้สิมีห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์และกลับหัวลงมาเป็นเก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าผู้ใดซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดซื้อเลขมีกระแสมือนี้บ่ได้ ให้เราไปพิจารณาชุดนี้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางของลุงแหล่เองครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของลุงแหล่เอง ถ้าตัดออกมามันจะได้ตัวไหนที่แอดถ้าตัดออกเอาง่ายๆถามแอดมาว่า แอดทะเบียนรถเจ้าน่ะมันเจ็ดสามห้าศูนย์มันบ่แอดว่าสันแม่นครับพี่น้อง ถ้าตัดออกมาแล้วมันจะได้ตัวไหนถ้าเฮาบ่เอาศูนย์ถ้าข่อยบ่มักศูนย์ ถ้าพี่น้องบ่มักศูนย์ให้พี่น้องไปตัดเอาลักษณะนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นี่นี่ ถ้าพี่น้องคิดว่าศูนย์บ่มาดอกยัดอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเป็นลักษณะนั้นนี่เด้อก็จะเป็นเจ็ดสามสามห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์คือเก่า <laughs> หนีบ่รอดพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ฝันสองขึ้นซ้อนๆเลยกับเงียวเกี่ยวกับงูหลังจากแอดเองเนี่ยเปิดภูมิบ้านเอาง่ายๆว่าขึ้นบายศรีขึ้นผลไม้ขึ้นที่เคยเฮ็ดซุปีหลังออกพรรษาบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยมาพากันเฮ็ดวังต้นวังวันที่หลังหวยวังวันที่สิบกว่าๆนี่ล่ะก็เลยพากันมาเฮ็ดแล้วก็มาฝันนี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็มาฝันฝันแล้วก็นี่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าว่าผู้ใดว่าเจ็ดสามห้าศูนย์ตัดออกมามันจะเป็นเจ็ดสามสามห้าห้าศูนย์แต่ว่าถ้าผู้ใดข่อยมักศูนย์หลายแอดว่าซั่นเอาชุดนี้ไปใส่พี่น้องมื้อนี้มาแน่นอนพี่น้อง เอฟ ซี มาแน่นอนเลยมื้อนี้ เอฟ ซี ว่าแอดว่าเพราะว่าถ้าเลขที่มีกระแสมื้อนี้บ่สามารถสิมาได้ก็จะเป็นชุดนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้นำแน่หาโชคหาหมานนำกันซั่นเด้รูปแบบแนวทางมันบ่แน่บ่นอนเด้พี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นไปได้เบิดตัวนี้เนี่ยแอดฝันตั้งแต่มื้อแรกเลยพี่น้องแอดฝันตั้งแต่มื้อแรกเลยหลังหวยออกแอดว่าแอดว่ามันไปบ่ได้นี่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 ชุดนี้น่ะฝันว่าว่าเลขทะเบียนบ้านเขาเจ้าแอดเองถือดอกไม้กับไอ้ธูปกับเทียนว่าสิไปไปไหว้ปู่อนันตะซั่นเด้ในมือน่ะกำธูปกำเทียนอยู่แต่ว่าซื้อบ่ได้ดอกพี่น้องชุดนี้คิดว่าได้ซื้อบ่ได้ดอกซื้อบ่ได้พี่น้องก็ต้องมาซื้อตัวนี้นะนี่คือแนวทางความฝันบอกสู่พี่น้องฟังซั่นเด้แต่ว่าหากบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้เดือนนี้เดือนนี้ลงคลิปเทื่อเดียวพี่น้องเดือนนี้ลงลงคลิปเทื่อเดียวลงตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะสำหรับชุดบนเอาไปชุดล่างของเจ๊เอี้ยงพี่น้อง เอฟ ซี เด้อชุดล่างของเจ๊เอี้ยงงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงชุดล่างจะเป็นหกเจ็ดหกแปดหกสองสองเป็นแล้วก็เจ็ดสองหกเจ็ดหกแปดหกสองเจ็ดสองจังสี่นะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นชุดล่างสำหรับตัวกันจะอยู่ที่เจ็ดแปดและสองแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ <coughs> อันนี้เป็นรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องส่วนชุดบนอันนี้มันชุดบนนะพี่น้องชุดบนชุดบนอันนี้เป็นชุดบนชุดบนอยู่ที่หกเจ็ดหกแปดหกสองเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อชุดบนของเจ๊เอี้ยงวันนี้อยู่ที่ อ่ะไปต่อพี่น้องชุดล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดล่างของวันนี้ ชุดล่างจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกเก้าเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ชุดล่าง ขอชุดสามตัวหน่อยชุดสามตัวจะเป็นเก้าหกศูนย์พี่น้อง เก้าหกศูนย์ ชุดสามตัวผู้ใดมักสามตัวก็ไปซื้อตัวนี้ตัวตัวอันนี้เป็นชุดชุดล่างของเจ๊เอี้ยงจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวกันอยู่ที่เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้คือรูปแบบทางของเจ๊เอี้ยง วันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดผู้ใดว่าขอสามชุดขอชุดสามตัวหน่อยสามชุดสามตัวจะเป็นเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ชุดสามตัววันนี้เจ็ดห้าศูนย์เก้าศูนย์หกเด้อพี่น้อง ชุดสามตัววันนี้จะอยู่ที่เก้าศูนย์หกและเจ็ดห้าศูนย์ ส่วนสองตัวก็จะเป็นห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์กลับหัวลงมาก็จะเป็นเก้าศูนย์เด้อพี่น้องมื้อนี้ถ้าผู้ใดเอาง่ายๆว่าโอ้ขอซื้อซื้อบ่ได้ดอกแอดเลขมีกระแสมันอั้นหลาย หรือว่า เขาบ่จ่ายเต็มจังซี่นะ ก็ลองไปพิจารณาชุดนี้เบิ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับแนวทางแต่ละสำนักเดี๋ยวแอดสิเอาให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามีสำนักใด งวดนี้เจนางเป็นให้ตัวใดแน่เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่ง นะเอาตัวนี้ออกก่อน โอ้ตัวนี้ก็ตัวเก่าตัวนี้ <coughs> อืมตัวนี้เลขผู้ใดน้องพี่น้องเลย หนึ่งสี่สี่สามสามสี่แปด สามสี่แปดเดี๋ยวพี่น้องเลย เลขแม่ชีพี่น้อง เลขแม่ชี เลขแม่ชีจำปีพี่น้อง เลขแม่ชีจำปี แม่นบ่ เอาไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อเจ๊นางครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ๊นางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของเจ๊นางงวดนี้ เจ๊นางงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง รูปแบบแนวทางชุดต่องวดอยู่ที่สองสองห้าสี่สี่เก้า แล้วก็โค้งสุดท้ายมา สองสี่เจ็ดสองครับพี่น้อง อันนี้คือรูปแบบแนวทางของเจ๊นางเอาง่ายๆว่าผู้นี้เนี่ย หางวดเลยเด้หางวดหกงวดติดๆเลยเด้พี่น้อง รูปแบบแนวทางของเพิ่นที่เดินเข้ามานะ หางวดหกงวดแหละรูปแบบแนวทางของเจ๊นาง รอบนี้ชุดเน้นอยู่ที่ตัวหนังสือแดงๆเหรอครับ ชุดเน้นอยู่ที่ตัวหนังสือแดงๆก็คือสองสี่และเจ็ดสอง ส่วนตัวร่องก็จะอยู่สี่เก้าห้าเก้าศูนย์หกอันนี้แต่รูปแบบแนวทางของเจนางคือกัน มาตรงกันกับแบบรูปแบบแนวทางก็ได้ อันนี้คือรูปแบบแนวทางของเจนาง ไปดูสับปะเลอน้อยพี่น้องสับปะเลอน้อย หรือว่าน้องไผ่เนาะ น้องไผ่ ที่ว่าเพิ่นให้ หกเก้ารอบที่ผ่านมานั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ จะเป็น ชุดสามตัวจะอยู่ที่สองศูนย์หนึ่ง กับสองศูนย์เจ็ด หลักล่างเม็ดเดียวอยู่ที่สามสองอันนี้คือรูปแบบแนวทางของซับปะเลอน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี สับปะเลอน้อยเด้ ที่ว่าเพิ่นให้หกเก้างวดว่างหันล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูของพ่อโงน ไปต่อของพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปต่อของพ่อโงน พ่อโงนคนใบ้บอกหวยครับพี่น้องคนใบ้บอกหวย คนใบ้บอกหวยชุดสามตัววันนี้จะอยู่ที่ สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้า เรียกก็เป็นแนวนี้สิเนี่ยผมถามเราอยู่อยากถามเราอยู่นะนะมันขึ้นมามันมันจะออกแนวนี้บ่หรือจังใดสิเนี่ยแอดเองก็ อยาก แล้วว่าชุดนี้แหละชุดนี้แหละระหว่างสินะพี่น้อง ชุดสองตัวอยู่ที่สี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดและสามสี่อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อโงนเห็นไหมพี่น้อง พ่อโงนนี่ ตะกี้เราหึ่งห้าจะได้พี่น้องตะกี้เราหึ่งห้าแล้วขี่จักรยานหาบอกคนจะได้ แตกสามตัวอยู่สองงวดสามงวดติดติดเป็นได้พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อโงนคนใบบอกไว้นี่ รอบนี้อยู่ที่สองสามสี่เจ็ดแปดเก้า แล้วก็ชุดสองตัวอยู่ที่สี่หนึ่งแปดแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดและสามสี่ ผู้ใดมาบ่ทันแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะปล่อยที่เด็ดให้พี่น้องครับผู้ใดมาบ่ทัน เห็น เอฟ ซี กำลังเข้ามาใหม่ก็หลาย <coughs> เดี๋ยวแอดสินั่นให้พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดสิให้ที่เด็ดแบบสุดๆเลยมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ว่า เอาง่ายๆว่าถ้าผู้ใดซื้อแนวทางสวนสุดกระแสบ่ได้เอ้ยมีกระแสบ่ได้ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาสวนกระแสหวยดังครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปต่อครับพี่น้องไปต่อกันอยู่ที่พ่อเรืองภูมิกกโพ พ่อเรื่อง ที่เพิ่น ให้หกเก้ารอบที่ผ่านมานั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ชุดสามตัวอยู่ที่ เลขฝาโลง เลขฝาโลงคุณตาหรือว่าคุณพ่อเพิ่นนั่นอยู่ที่สองเก้าสาม ศูนย์สองหนึ่ง เน้นอยู่ที่ห้าศูนย์อ้าวมา แล้วก็ชุดสองตัวสองหนึ่งสองศูนย์สองสามเก้าสามหกหกหกเก้าอันนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เขารูปแบบแนวทางของพ่อเรือง พ่อเรื่อง นี่เลขพี่หน้าพี่น้อง พ่ออุด เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะพี่น้องพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง ไปกันต่อ กับรูปแบบแนวทางของพ่ออุด พ่ออุด เลขพี่หน้าครับพี่น้องพ่ออุดเพื่อนผี รูปแบบแนวทางงวดนี้ ห้าหกแปด ผีมาห้องบอกตั้งแต่ตองวดพุ่นละพี่น้องห้องบอกแล้วก็ บ่มาอีกเลยว่าซั่น พวกสุดท้ายก็อยู่หม่องเก่ารูปแบบแนวทางของ พ่ออุดพ่ออุดนี่ เอฟ ซี เก่าๆสิฮู้จักเพิ่นดีพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า แม่นเด้พี่น้องรูปแบบแนวทางของเพิ่นแม่นเด้ แต่ว่าเราโดนๆสิหาตัวเราพอจังนึงพี่น้องเราบ่ค่อยอยู่กับหม่องกับบอน ตัวนี้รูปแบบแนวทางของพ่องวนนี่ก็ได้ เอ้ยพ่ออันอุด รูปแบบแนวทางชุดสามตัวอยู่ที่ห้าหกแปด ชุดตัวเน้นอยู่ที่ห้าหกและหกแปด ตัดออกมาก็จะได้ห้าหก ห้าเก้าห้าแปดหกแปดและแปดเก้าอันนี้คือรูปแบบแนวทางของ พ่ออุดเพื่อนผีเด้อพี่น้องเด้อ ไปดูสับปะเหร่อใหญ่พี่น้องสับปะเหร่อใหญ่ คือพ่อศูนย์นั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นให้ตัวนี้มา พ่อศูนย์ให้แปดสี่ห้า แปดสี่ห้า ศูนย์แปดเก้า ล่างเม็ดเดียว สามสอง อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อศูนย์สับปะเลอ ครับพี่น้อง เอฟ ซี หามักน้ำเพลินพี่น้องมักน้ำเพลินจะเอาน้ำเพลินมามักกับเพื่อความบันเทิงไปอันนะ รูปแบบแนวทางของพ่อศูนย์สับปะเลอตอนนี้ รูปแบบแนวทางไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเพชร เอฟ ซี พ่อเพชรงวดนี้ มาแล้วพี่น้องหย่อใส่โค้งสุดท้ายเลยบ่ได้ไปต่องวดน้ำเพลิน นี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพ่อเพชรอยู่ที่เก้าสามห้า สามตัวก็จะเป็นสามห้าสี่ศูนย์เก้าห้าและเก้าสามเก้าสามซื้อบ่ได้ดอกพี่น้อง เก้าสามนี่ ถ้าว่าผู้ใดว่าโอ้ก็ซื้อบ่ได้ดอก เลขเก้าสามเลขสองหนึ่ง หรือว่าเลขสองเก้า เอาง่ายๆว่าเลขแม่หลวงเท่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดซื้อบ่ได้ เดี๋ยวสิมีที่เด็ดให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดของพ่อเพชร ก็คือเก้าสามห้า สามห้า สี่ศูนย์ เก้าห้าและเก้าสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปกันต่อ รูปแบบแนวทางพระธุดงค์สิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรับปากแอด แอดว่า ถ้าแม่นแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเข้าหกเก้าหก งวดนี้เพิ่นสิลงคลิปให้ ในเมื่อรับปากแอดแล้วเพิ่นก็เลย ให้ไปถ่ายทำ ห้าคู่เด่น เอาง่ายๆว่าเป็นเลขจับหลักพี่น้องเป็นคล้ายๆเลขจับหลัก หลักเก้าก็จะอยู่ที่เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ผู้ใดมากหลักเจ็ดก็จะอยู่ที่ศูนย์เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกผู้ใดมากหลักหนึ่งสิมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดและหนึ่งเจ็ด เลขจับหลักพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมากหลักเก้า ตัวเน้นอยู่ที่เก้าหนึ่งและเก้าเจ็ด ถ้าว่าโอ้ยเก้าบ่มีดอกแอดมันจะอยู่ที่เจ็ดห้าและเจ็ดหกสันละว่า เราไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพระธุดงค์สิบแปดล้าน <coughs> เลขแม่ชีเลขแม่ชีจำปีพี่น้อง <coughs> แม่ชี เลขแม่ชีงวดนี้มาหางเดียว หางเดียวขอรอพี่น้องนี่ นี่คือรูปแบบแนวทางของเลขแม่ชีจำปี สิให้มาตั้งแต่ตองวัดพุ่นละพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของคุณจะอยู่ที่ สามสี่แปด หนึ่งสี่และเจ็ดเก้า <coughs> เด้อ อันนี้คือรูปแบบแนวทางของแม่ชีจำปีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปย้ำให้อีกเช่นนึงครับพี่ เช่นนึง ย้ำให้อีกเช่นนึงเอาง่ายๆว่าชุดทีเด็ดเลยของวันนี้นี่พี่น้อง ชุดนี้แหละชุดทีเด็ดเลยวันนี้ ผู้ใดซื้อเลขมีกระแสบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัววันนี้เด็ดสุดๆหยุดไม่อยู่แน่นอนก็คือเก้าศูนย์หกและเจ็ดห้าศูนย์ เด้อพี่น้อง สองตัวก็จะเป็นห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์และเก้าศูนย์ที่เด็ดสุดๆเลยครับเบอร์นี้ <coughs> ส่วนรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะย้ำให้อีก เด็ดสุดๆแล้วมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี เด็ดสุดๆหยุดไม่อยู่ ผู้ใดบ่ซื้อมื้อนี้สิได้หอบเฟืองน้ำกรดรถได้พี่น้อง เอาง่ายๆว่า เลข ตัวใดก็อั้นตัวใดก็อั้น ตัวใดก็ซื้อบ่ได้ เฮาสิไปซื้อตัวใดละแอด ซื้อตัวนี้ล่ะพี่น้องซื้อเก้าศูนย์หก เจ็ดห้าศูนย์นี่ล่ะ แต่ผู้ใดมักสามตัวเด้ เก้าศูนย์หก เจ็ดห้าศูนย์แล้วก็สองตัวก็จะเป็นห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์และเก้าศูนย์ได้พี่น้องเด้อ ห้ามพลาดพี่น้อง เอฟ ซี ติดไว้แน่จังเล็กจังน้อย มันเนี่ยบอกมาจังพอสิบบ่ได้ห้องโอ้ยดีโอ้ยดีนะนะ เนี่ยออกมาอีหลีได้พี่น้อง เอฟ ซี ปฏิบ่ห้อง น้ำก้นเนี่ย ปฏิว่าแม่นความลุงแหล่ปฏิว่าติดเพราะเล็กๆน้อยๆไปสักก้อนน่ะนะพี่น้อง ติดเล็กๆน้อยๆเอาง่ายๆว่าเอาไว้ถักกันทุนเฮา เอาไว้จากกันทุนเฮาจังซี่นะ เฮาก็ซื้อบ่ต้องต้องซื้อหลายตัวพี่น้องเฮาก็ซื้อตัวนี้ตัวละสิบบาทตัวนี้ก็ยี่สิบบาทตัว แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี สิไปพิจารณาเอาแต่ว่าชุดนี้แหละเด็ดอีหลีพี่น้องสวนกระแสหวยดังเลยมื้อนี้ สวนกระแสหวยดังเลยวันนี้ <coughs> อ่ะไปเบิ่งที่เด็ดของเจ๊เอียงพี่น้องชุดบนและชุดล่าง ชุดบน อันนี้อันนี้ที่เด็ดสุดๆพี่น้อง เอฟ ซี สวนกระแสหวยดังเลยมื้อนี้ เอาไงว่าถ้าหวยดังโอ้ยเฮาซื้อบ่ได้ดอกแอด มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ หนีบ่รอดแท้ๆฟังคักปะนี่ อ่ะไปดูตัวเลขแนวทางของเจ๊เอี้ยงครับชุดบน หก เจ็ด หก แปด หก สอง เจ็ด สอง เด้อพี่น้อง หก เจ็ด หก สอง เจ็ด สองและหก แปด <coughs> ส่วนชุดล่าง ชุดล่างวันนี้นี่ที่เด็ดคือกันพี่น้องมีหกศูนย์คือกันเนี่ยมีหกศูนย์คือกัน แต่ว่าของเพิ่นจะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หกศูนย์ เก้าเจ็ด อันนี้คือรูปแบบแนวทางชุดล่างกันบนของเจ๊เอี้ยง ตัวกันอยู่ที่เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าอันนี้คือรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงนะพี่น้องเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง อาโชคหาหมานน้ำกันกันดอก <coughs> แอดบ่ซื้อได้พี่น้องวันนี้ แอดบ่ซื้อรับปากปูเลยว่าบ่ซื้อเพราะว่าถ้าแม่นแอดซื้อมันสิบ่ออก <laughs> แอดให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ซื่อๆวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี หามีโชคมีหมานน้ำกันซั่นเด้ปูว่าปูเราบ่บอกว่า มึงห้ามซื้อซั่นเราว่า มึงบอกได้อยู่บอกได้แต่มึงห้ามซื้อใช่ป่ะ <coughs> ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ แนวทางกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาแต่ละสำนักแต่ละหม่องแต่ละบอนครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เลขมาดีได้พี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้มาดีอยู่ นี่ ของเจนั่งนี่ก็มาดีพี่น้อง นี่ก็ของเจนั่ง ของเจนั่งที่ว่า เพิ่นขายไก่ย่างส้มตำมานะพี่น้อง ขายไก่ย่างส้มตำชุดที่เด็ดของเรามื้อนี้ก็คืออยู่ที่สองสี่และเจ็ดสอง บัดนี้มาเบิ่งแต่ละที่เด็ดแต่ละสำนักพี่น้อง ที่เด็ดน้องสับปะเลเล็กก็อยู่ที่ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้อง เอฟ ซี เม็ดเดียวก็คือสามสอง นี่ เอาให้เบิ่งชัดๆย้ำๆไปอีกพี่น้อง เอฟ ซี แนวแอดบ่ค่อยจะไปแม่เดือนนี้แม่พี่น้องเดือนงวดนี้แอดบ่ค่อยจะไปทำคลิปปานใด เพราะว่า หลายยิ่งหลายอย่างตั้งแต่กระถอดกฐินมาแน่ หลายหม่องหลายบอนก็บ่ค่อยได้ไป อาฝากไว้เป็นแนวทางนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่พี่น้องเอา ชุดที่เด็ดล่ะนี่ ชุดที่เด็ดของวันนี้เด้อพี่น้อง อ่ะ ทีเด็ดของวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หก เจ็ดห้าศูนย์ เก้าศูนย์หก เจ็ดห้าศูนย์ ที่เด็ดของวันนี้เหรอครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเอามักน้ำแอดก็ต้องเอาน้ำแอดนะพี่น้องเด้อบ่มักกับบ่ความบันเทิง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ วันนี้ แนวทางของแอด ให้นำภาพแฟนคลับแฟนช่องมีโชคมีหมานกันสุขผู้สุขคน รูปแบบแนวทางแต่ละสำนักแต่ละหม่องแต่ละบอลวันนี้ สวนกระแสหวยดังก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องซื้อบ่ได้ หาบ่ได้ว่าข่อยหาบ่ได้ดอกแอดว่าเลขมันมีกระแสที่ว่า เลขแม่หลวงเฮา ที่เฮาตามมาตั้งแต่ตอนงวดเก้าสามบ่ว่าสิเป็นเก้าสาม เก้าสองบ่ว่าสิเป็นสองหนึ่งผู้ใดซื้อบ่ได้ก็ลองไปพิจารณาห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เด้ออ่ะจบหามันขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แอดเองขออนุญาตลาลงสวัสดีมากครับพี่น้องครับจวดจัดฟาดบึ้มพี่น้อง ไปสิหาบ่ทันพี่น้อง เอฟ ซี ครับ